การแพทย์พื้นบ้านไทยล่ะ เป็นยังไง ภูมิปัญญาการแพทย์พื้นบ้านไทยเนี่ยนะครับ ก็คือพื้นความรู้ทั้งหมดเลยที่เกี่ยวกับการแพทย์เฉพาะถิ่นของคนไทย ลักษณะที่ 4 ก็ใช้แนวคิดในการอธิบายสาเหตุการเจ็บป่วย และเลือกวิธีการรักษาเนี่ยสอดคล้องกับความเชื่อพื้นฐานของคนในสังคมนั้นๆ อาจจะ เชื่อเรื่องผี ก็ กำหนดว่าความเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นเกิดจากผีทำการดูแลรักษาส่วนหนึ่งก็ต้องไปขอขมาผี ขอขมาลาโทษสิ่งที่มากระทำการเจ็บป่วยนั้นเกิดจากขวัญหรือสภาพทางจิตใจที่มันถูกกระทบกระเทือน และทำให้เกิดความเสียสมดุล การรักษาก็ทำให้ขวัญกลับมาปกติ เช่นการร้องขวัญ การสู่ขวัญเป็นต้น ลักษณะที่ 5 มีการใช้ในแวดวงที่จำกัด เฉพาะกลุ่มที่มีพื้นฐานความเชื่อ วิถีชีวิต และก็สิ่งแวดล้อมที่คล้ายๆกัน ลักษณะที่ 6 หมอพื้นบ้านจะไม่ค่อยมีการรวมกลุ่ม หรือมาสร้างเครือข่ายกัน ก็มักจะอยู่กันอย่างเป็นอิสระนะทำหน้าที่รักษาผู้ป่วยตามขอบเขตความสามารถของตนในหมู่บ้านในบ้านของตนเอง ในชุมชนของตนเอง นี่คือ 6 ลักษณะเด่นของภูมิปัญญาทางการแพทย์แผนไทย ผมจะยกตัวอย่างภูมิปัญญาการแพทย์พื้นบ้าน ของภาคเหนือ อาจจะเป็นทั้งกลุ่มที่ป้องกันหรือรักษาด้วยพิธีกรรม เช่น การทำนายฤกษ์ยาม การขจัดปัดเป่าสิ่งเลวร้าย การส่งเคราะห์ การส่งผี การส่งอุบาท การถอนขึด พิธีบูชาเทียน ฝังธนู รดน้ำมนต์ ร้องขวัญ การสืบชะตา